ช็อกกันทั้งประเทศเมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นในสนาม ชลบุรี FC สร้างปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ที่ไม่มีใครคาดคิด หลังจากต้องเล่นด้วยผู้เล่นเพียง 10 คนตั้งแต่ครึ่งแรก แต่กลับสามารถพลิกสถานการณ์เอาชนะ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้อย่างเหลือเชื่อจนกลายเป็นเรื่องราวที่แฟนบอลทั้งประเทศต้องพูดถึง และโลกโซเชียลต่างระเบิดความเห็นอย่างร้อนแรง แม้แต่กูรูชื่อดังหลายรายยังต้องออกมายอมรับว่า นี่คือหนึ่งในเกมที่พลิกชะตาที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยลีก บรรยากาศก่อนเริ่มเกมเต็มไปด้วยความมั่นใจจากฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมจ่าฝูงที่เพิ่งคว้าชัยชนะต่อเนื่องหลายเกมติดต่อกัน ภายใต้การคุมทีมของโค้ชคนดังที่เน้นเกมรุกจัดเต็ม แฟนบอลคาดหวังจะเห็นชัยชนะอีกครั้ง และแน่นอนว่าสายตาทั้งหมดจับจ้องไปที่ สุภโชคสารชาติ และสุพนัทเหมือนตา คู่พี่น้องที่กำลังอยู่ในฟอร์มร้อนแรง ในขณะที่ฝั่งชลบุรี FC ภายใต้การนำของกุนซือหนุ่มไฟแรง กลับเลือกที่จะเล่นในรูปแบบสวนกลับเร็วและเน้นเกมรับเหนียวแน่น แต่ทุกอย่างเริ่มพลิกตั้งแต่นาทีที่ 28 เมื่อผู้ตัดสินควักใบแดงให้กองหลังชลบุรี หลังจากเข้าสกัดหนักในจังหวะหลุดเดี่ยวของสุภโชค ชลบุรีต้องเหลือผู้เล่นเพียง 10 คนแต่แทนที่พวกเขาจะถอยหลังพวกเขากลับเลือกที่จะลุกขึ้นสู้ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เสียงเชียร์จากแฟนบอลเจ้าบ้านเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับพลังศรัทธาที่แผ่ซ่านไปทั่วสนาม นาทีที่ 41 คือจุดเปลี่ยนของเกมเมื่อกองหน้าชลบุรี เมธีสารคำ หลุดเข้าไปยิงเต็มข้อส่งบอลพุ่งเสียบเสาแรกเข้าไปอย่างสุดสวย ทำให้ชลบุรีนำก่อน 1-0 ท่ามกลางความตกตะลึงของกองเชียร์บุรีรัมย์ทั้งสนามแทบไม่เชื่อสายตาเพราะเป็นจังหวะสวนกลับเพียงครั้งเดียวของทีมที่เหลือ 10 คนแต่กลับทำได้เด็ดขาดอย่างเหลือเชื่อ ครึ่งหลังเริ่มต้นด้วยความกดดันมหาศาลจากบุรีรัมย์ที่พยายามบุกอย่างหนัก หวังตีเสมอให้ได้เร็วที่สุดแต่ชลบุรีโชว์เกมรับที่เหนียวแน่นทุกจังหวะ โดยมีผู้รักษาประตูดาวรุ่ง กิติพงษ์แสนสุข เซฟอุดลุต่อหลายครั้งจนแฟนบอลต่างยืนปรบมือให้ทุกการป้องกัน นาทีที่ 63 บุรีรัมย์ได้โอกาสทองจากลูกฟรีคิกของสุพนัทบอลพุ่งชนคานอย่างน่าเสียดายก่อนที่เกมจะเปลี่ยนอีกครั้งในนาทีที่ 72 เมื่อชลบุรีได้ลูกสวนกลับอีกครั้ง ฟาอิกอโบเกีย ลากบอลจากกลางสนามไปจบสกอร์สุดนิ่ง ทำให้สกอร์กลายเป็น 2-0 เสียงเฮของแฟนบอลเจ้าบ้านดังสนั่น สนามแทบลุกเป็นไฟบุรีรัมย์ยังพยายามอย่างสุดกำลังแต่จังหวะสุดท้ายกลับไม่คมพอ จนในช่วงท้ายเกมนาทีที่ 87 ชลบุรีได้ลูกโต้กลับอีกครั้งและเป็น กฤษดากาแมน ที่เติมขึ้นมายิงประตูที่ 3 แบบสุดคลาสสิก ปิดเกมอย่างสมบูรณ์แบบด้วยสกอร์ 3-0 สะเทือนวงการลูกหนังไทย ทันทีที่สิ้นเสียงนกหวีดสุดท้าย โลกออนไลน์แทบลุกเป็นไฟคำว่า บุรีรัมย์แพ้ยับ และชลบุรี 10 คน ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งบน X และ Facebook ภายในไม่กี่นาทีแฟนบอลทั่วประเทศต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือ เกมในตำนาน ที่แสดงให้เห็นถึงหัวจิตหัวใจของนักเตะไทย และความมหัศจรรย์ของฟุตบอลที่ลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ สิ่งที่ทำให้แฟนบอลตื่นเต้นยิ่งขึ้นคือหลังเกมไม่นาน มีกระแสข่าวใหญ่จากสนามบินสุวรรณภูมิว่า จู๊ด เบลลิงแฮม ดาวเตะซูเปอร์สตาร์ทีมชาติอังกฤษและเรอัลมาดริด เดินทางมาถึงประเทศไทยเพื่อร่วมกิจกรรมฟุตบอลการกุศลในเอเชีย โดยมีกำหนดจะเข้าชมเกมอุ่นเครื่องพิเศษระหว่างทีมรวมดาราไทยลีกและทีมเยาวชนอาเซียน ข่าวนี้ทำให้แฟนบอลไทยต่างแห่ต้อนรับอย่างล้นหลาม จู๊ด เบลเองถูกสื่อไทยรายงานว่ามีรอยยิ้มกว้างเมื่อถูกถามถึงเกมช็อกวงการไทยลีกเมื่อคืน โดยเขาตอบอย่างอารมณ์ดีว่า ผมได้ดูไฮไลท์แล้วมันเป็นเกมที่สุดยอดมากฟุตบอลคือเกมแห่งหัวใจจริงๆ คำพูดสั้นๆนี้กลายเป็นไวรัลในทันทีและสะท้อนว่าชื่อเสียงของฟุตบอลไทยเริ่มก้าวไปสู่ระดับสากลมากขึ้นเรื่อยๆ ขณะเดียวกันโค้ชชลบุรีออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมด้วยน้ำตาแห่งความภูมิใจว่า วันนี้เราไม่ได้ชนะด้วยผู้เล่น 10 คนแต่เราชนะด้วยหัวใจ 11 ดวงของทีม คำพูดนี้กลายเป็นคำคมประจำสัปดาห์ในวงการฟุตบอลไทย นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าแม้ชลบุรีจะไม่ได้มีงบประมาณหรือชื่อเสียงเท่าบุรีรัมย์ แต่พวกเขากลับมีสิ่งสำคัญที่สุดคือ สปิริตและความเชื่อ ในอีกด้านหนึ่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแม้จะแพ้ในเกมนี้แต่ยังคงนำเป็นจ่าฝูงของลีกอย่างไรก็ตามการแพ้แบบขาดลอยเช่นนี้ทำให้ทีมต้องกลับมาทบทวนแนวทางการเล่น โดยเฉพาะในเกมรับที่ดูเปราะบางเมื่อเจอเกมสวนกลับเร็ว หลังจบเกมโค้ชบุรีรัมย์กล่าวสั้นๆว่า ฟุตบอลมีแพ้มีชนะ เราต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดและกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม สิ่งที่แฟนบอลพูดถึงมากที่สุดหลังเกมไม่ใช่เพียงผลการแข่งขัน แต่คือความรู้สึกที่ได้รับจากเกมนี้ มันคือการยืนยันว่า ฟุตบอลไทยยังมีชีวิตมีพลังและมีเรื่องราวให้พูดถึงเสมอ ชลบุรีที่ถูกมองข้ามกลับสร้างแรงบันดาลใจให้กับทีมเล็กทั่วประเทศ ว่าความพยายามและหัวใจนักสู้สามารถเอาชนะได้ทุกอย่าง แม้จะต้องเจอทีมยักษ์ใหญ่ก็ตาม ค่ำคืนนั้นจบลงด้วยความสุขของแฟนบอลเจ้าบ้าน และความช็อกของกองเชียร์บุรีรัมย์แต่สิ่งที่เหลืออยู่ในใจทุกคนคือบทเรียนแห่งความกล้าและศรัทธา ฟุตบอลไม่ได้วัดกันแค่ชื่อเสียงหรือจำนวนผู้เล่น แต่คือเกมของหัวใจล้วนๆ และเมื่อวันใดที่คุณไม่ยอมแพ้วันนั้นฟุตบอลจะตอบแทนคุณอย่างยิ่งใหญ่เสมอ ชลบุรีได้พิสูจน์แล้วว่าความเชื่อมั่นในทีมและความทุ่มเทสามารถเปลี่ยนเกมที่ดูเหมือนจบไปแล้ว ให้กลายเป็นตำนานได้ในพริบตาเดียว และเกมนี้จะถูกจดจำไปอีกนานในประวัติศาสตร์ไทยลีก ในชื่อว่า คืนแห่ง